สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ ตอนนี้มาดูชาวบ้าน มาดูป้าจันยกยอนะคะ โอ้ย นี่
หลายยอ
ยายจันกำลังจะยกยอจะได้หรือเปล่าหนอ ก็คงจะได้อยู่หรอก ขังไว้ในของบักใหญ่ปานนั้น <laughs> ของใหญ่ห้าวนั้น แม่นบุกบึอยู่บ่ พอแรงอยู่ดอก ยกขานี้ไปหาคำ มาลุ้น มาลุ้น พ่อเปากะฝนตกกะไปยกยอเก่งเท่าใด
โอ
พ่อ้เปานะ พ่ออันออฟนะ
โอ้
โอ้ย พ่อออฟผู้ใหญ่นิ่มนะ ชอบแต่ได้ชอบยกยอ
อืม
ค่อยบ่ชอบ ค่อยฝนตกค่อยนอนโลด ขี้ค้านแล้วมาหายืนยกยอนี่ สมัยนั้นห้วยกระแสนลุนะ เออ ม่วนอันนั้นน่ะ
หลายจะได้เนาะ
โอ้ย ม่วนอันตอนนั้นน่ะหลาย บ่ได้กินฮอดข้าวก็ได้อันตอนนั้นน่ะ อุ้ย ออกแล้ว
ออกจาก
เจ้ายกซ้า มันออกแล้ว
ออกไป
โอ้
อยู่บ่
มันเป็นอัน มันบ่เป็นตกลงเนาะ
มันมีตรงวงมันจังเลงเนาะ
เออ มันตกแตงแรง เอ้า ตัวนี้คือบ่เอาลงเนี่ยขา จะดุงตัวนี้นะ เอาตรงในนั้นบ่ โอ
ตู้
้ ต้องยกไวๆ มันบ่เป็นตรงดวงขึ้น ขึ้น โอ้ย ได้ปลากดใหญ่เด้เนาะ
อืม
บางคนก็ได้ปลากดใหญ่เด้ ปลา สมัยนั้นน่ะ น้ำท่วมเนาะ ปลาค่อยขังไว้ที่สระ
ได้จะได้จะละ
โอ้ย มันมา เขาไปยกเอา ได้ผู้ละ 4 บาท 4 บาท 5 ปลาค่อยเบิดสระหนึ่ง
อันทางคือมองก็บ่รู้เลยมองโอ้โห
เออ นั่นละ โอ้โหย เออ ตั้งแต่นั้นข้อยก็บ่ได้ปล่อยเลยสระนี้ ปล่อยสระข้างบนเลย สระนี้ให้มันเป็นปลาธรรมชาติเลย เอ้า บ่อนเลยเด้ ยกแม่ ยกแม่ยาย เอ้า เอาไวๆ ยาย
ยังไม่
โอ้ เห็นบ่ ปลาอะไรยาย
ปลาจืมเนาะ
โอ้โห ปลาเสื่อม โอ้โห ปลาเนื้ออ่อนได้ปลาเสื่อมนะ แซ่บแท้เด้
ปลาปลาปลานางบอกเขาว่า
เออ ปลานางเนาะ มันจะเข้าอยู่แต่นานแล้วแต่เจ้ายกบ่ทัน
เออ โอ้โอ้จริงมัน
อือหือ โอ้ โอ้โห ได้ปลานาง ตัวบักใหญ่พี่น้อง โธ่
เอ็ดเลย
โอ้โห ลุ้นลุ้นปลากด ลุ้นลุ้น ยังไงปลากดกระกลึ้งขึ้นมาแล้วนะ ปลากดขึ้นมันยังไม่ลงเด้อ เดี๋ยวค่อยจะสูบใส่นาให้ปลาได้ปลากดอยู่นี่แต่ว่าน้ำคือหลายแท้สงสัยไม่ได้หรอก น้ำไม่แห้ง ช่วงที่สูบใส่ตะกร้านะโอ้โหเนาะ แต่ตอนนี้ไม่ได้หรอกน้ำไม่แห้งเพราะว่า มันจะ ฝนก็จะมาแล้วก็สูบใส่น้ำก็จะไม่แห้งเพราะว่า นาค่อยมันก็จะเต็มก่อน แล้วมันก็จะคงไม่ได้ปลาหรอก ถ้าสูบหมดนี่น้ำมันก็คงจะหมดเยอะ เดี๋ยวรอให้ ฝน เพลาๆก่อน จะสูบเอาปลากด
ละ50 กิโลแหละ
มาลุ้นมาลุ้น โอ้โห ปลานาง งามมากเลยตัวสีเหลืองๆนะคะเป็นปลาเนื้ออ่อน ต้มยำแซ่บเด้อแกงใส่หน่อไม้ส้มก็แซ่บเด้อ ตอกตอกแตกแตกล่ะ โอ้ดินอยู่ อ้าวโอ้ยได้อีกแล้วตึงตัวนู่นปลาเกล็ดแลบต้องยกไวๆแบบนั้นแหละ ไม่งั้นนะมันออกก่อน โอ้ ได้ปลาเกล็ดแลบอีกโอ้ ข้านี้ไปหาข้ามก็สิได้หลายตัวอยู่หรอก ทีละตัวทีละตัวนี่โอ้หมานหมานแท้
ตัว
สงสัยว่าค่อยมาส่องถ่ายแล้วมันเห็นเนาะตังกี้บ่ได้เนาะ โอ้
มันใจมันยาวกอง
สงสัยมันอยากเข้ากล้อง นี่มันได้เยอะเลยเด้อนี่
อู้ไปแล้วไม่นิ่ง
อุ้ยไปแล้ว
มันลอยขึ้น
แน่ มันขึ้นแล้วเมื่อกี้นี่ เอาเร็วเร็วเร็ว ยาย โอ้ โอ้โหได้ปลานางอีกบ่
นี่ปลาซิวกับ้ปลากระเด็ด
โอ้บ่โอ ปลาน้อยรอบนี้ได้ปลาน้อย โอ้ เกือบได้ปรากฏปลานางมันไปก่อน
มาคุยกัน
มันไปก่อนมันไปก่อน ลุ้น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 ปรากฏ
ปรากฏว่ามันหมดไปดิ
บ่แน่เด้อมันลงเด้อ
ว่ามันหมดนะ มันลงไปเบิดนะ
เดี๋ยวปีหน้าก่อนจะสูบตั้งแต่ใส่ก้าแล้วสูบให้ เอาขึ้นให้มัน นี้เลย สูบใส่ก้าสูบให้มันแห้งเลย เอา
ของ
มาลุ้นมาลุ้นจะได้ป่าอะไรอีก ฝนตกนี่มันขึ้นมาเด้เนาะ แล้วมันก็ลงเนาะ
มาแต่
มันขึ้นมาไข่เนาะ
มาแต่ โหยของใจมัน
เออมันขึ้นมาตัวบางทรายคอยก็มางึดหลายมันขึ้นมาได้ มันขึ้นมาป้องน้อยๆนั่นแหละ โอ้ปลานี่มันเก่งเนาะ งึดหลายเด้ แล้วว่าม่องของเขาจงไว้ก็น้อยๆหนึ่ง
ดูลองดู
มันไม่ได้กว้างคือของเรา ยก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 มันเข่าแล้วล่ะ อ่านค่อยว่าแล้วได้อีกแล้ว
บัตร
ปลาเกล็ดแลบอีกแล้วเห็นไหม โอ้
กินสอง
ปลานางมันบ่ได้จักเทื่อนะปรากฏนะอยากจะลุ้นปรากฏนะ โอ้ย อย่างนี้ก็พอม่วนแน่ได้ทีละโตสองโตเนาะ ลุ้นปรากฏกันเนาะโอ้อ้าว โอ้นี่นะคะ มาดูน้ำกลัวน้ำจะท่วมก้าฝนตกแรงมากแล้วก็มาปล่อยน้ำออกนะคะ กลัวน้ำจะท่วมก้าเนาะไม่ให้มันท่วมนะคะให้มันพอดีขนาดนี้นะคะ อีก2 วันนะคะก็จะถอนก้าดำนาแล้วนะคะตอนนี้นะคะโอ้ก้าสวยเลยนะคะก็เพิ่งใส่ปุ๋ยนะคะตอนนี้สวยงามมากเลยเขียวขจีเลยนะคะดูสิคะโอ้โห สวยๆเลยนะคะ ค่ะก็ อีกประมาณ 2-3 วันนี้ก็คงจะเริ่มต้นดำนาแล้วล่ะค่ะโอเคนะคะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ย่าหนิงด้วยนะจ๊ะขอขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ